ไม้กางเขนนะครับเพิ่งถูกคิดค้นโดยคนโรมันเนี่ยหลังจาก ที่พระเจ้าสร้างโลกมานานมากแล้ว การฆ่าคนตายโดยวิธีตรึงที่กางเขนเนี่ย เพิ่งคิดค้นโดยคนโรมัน สมัย ก่อนพระเยซูมาประมาณ ไม่ถึงร้อยปีเอง
แล้ว
แล้ววันนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
อืม
มีคนถูกตรึงกางเขนเพียบเลยจริงไหม อาณาจักรโรมเนี่ยเออะไรก็ตรึงกางเขน
อืม
แล้ววันนั้นเองก็มีโจรสองคนถูกตรึงข้างพระเยซูจำได้ไหมฮะ
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นไม้กางเขนทำไม ทำไมต้องเป็นรูปรูปรูปเนี้ยทำไมไม่เป็นรูปอื่นจริงแล้วกางเขนมีหลายแบบมาก แอนดรูซึ่งเป็นสาวกคนหนึ่งของพระเยซู ถูกตรึงเป็นรูปกากบาทเป็นตัว X
อืม อืม
หรืออ่า คริสเตียนคนอื่นที่ที่ถูกตรึงบางคนถูกตรึงเป็นรูปตัวบวก
อืม
อ่าเซน จำชื่อไม่ได้น่าจะเป็นเซนจอห์นมั้ง คือทำไมอ่ะมันมีรูปไม้กางเขนตั้งหลายรูป
อืม
ทำไมจะต้องเป็นอันนี้ หรือเปโตรเนี่ยถูกตรึงกางเขนเหมือนกันแต่กลับหัว
โอ้
เออเอาหัวลง
โอ้ทรมาน
ใช่ เพราะว่าพระเยซูเผยนะล่วงหน้าแล้วพยากรณ์ไว้แล้วว่าเขาจะโดนทำอย่างนี้
แล้วทำไมเขาต้องกลับแล้วทำไมต้องกลับหัว
คือจริงๆแล้วเขาจะโดนตรึงกางเขนนั่นแหละ ให้เหมือนกับ คือพวกโรมันนะมักจะล้อเลียนคริสเตียนว่าอ๋อ
เออเออเออ
อยากนับถือพระพระเยซูเป็นพระเจ้าใช่ไหมอ่าได้ดังนั้นก็ถูกตรึงตายเหมือนพระองค์ละกัน
เออ เออ
แต่เปโตรบอกว่าไม่เอาท่านี้มันเป็นท่าของพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น
อืม
เขาไม่สมควรฉะนั้นกลับหัวเขาลงดีกว่า
อ๋อเป็นเจตจำนงของเปโตรเอง
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
อืม
อืม
ก็ เหตุผลที่ต้องเป็นรูปไม้กางเขนนี้
อืม
ที่ส่วนบนจะสั้นกว่าส่วนล่างนะส่วนล่างจะยาวแล้วก็ด้านขวาง
อืมอืม อืม
เท่ากัน เพราะว่า ถ้าไปดูกองทัพการเคลื่อนกองทัพของคนอิสราเอล สมัยที่มีพระพลา ตำแหน่งการเรียงของ เอ่อกลุ่มทั้งสิบสองเผ่าของเขาเนี่ย
อืม
ก็จะเรียงรูปไม้กางเขนครับ
เพื่อ
ว่าพระเจ้าเป็นคนออกแบบเอง
อ๋อ
ก็คือพระพลาอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีกลุ่มที่อยู่ข้างหน้า
จากนั้นก็คือทหาร
กลุ่มซ้ายกลุ่มขวากลุ่มหลังอ่า
ก็คือแนวหน้า
ครับ
เราประกบข้างข้างหลังระวังระวังหลัง
อืม อีกอย่างหนึ่งคือตัวอักษรตัวสุดท้ายของภาษาฮิบรูครับ พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นอัลฟาและโอเมกา
อืม
พระองค์เป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายเป็นปฐมและเป็นอวสาน
อืม อืม
อัลฟาก็เปรียบเสมือนกอไก่
อืม
โอเมกาก็เหมือนฮอนกฮูก
อืม
คือพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นของภาษาใช่ไหมแล้วก็จุดสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ฉะนั้นไม้กางเขนเนี่ยครับเป็น สัญลักษณ์ของภาษาฮีบรูตัวสุดท้ายครับ อักษรภาษาฮีบรูมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว ตัวแรกคืออเลฟ ตัวสุดท้ายคือตัวเทา ตัวเทาเนี่ยเป็นรูปไม้กางเขนเลยครับ คือพระเจ้าคิดไว้แล้วล่วงหน้าทุกอย่าง ว่าต้องเป็นไม้กางเขน
อืม
อ่าฉะนั้นพระเยซูจะถูกตรึงโดยวิธีอื่น ก็จะไม่ใช่พระผู้ช่วยให้รอด เพราะว่าจะต้องทำทำตามคำเผยพระวจนะเมื่อหลายพันปีที่แล้ว
อืม
เป๊ะๆอาดัมเอวาได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าว่า พระเจ้าตอนที่เขาสารภาพบาปพระเจ้าแล้ว
อืม
ว่าเขาได้ไปกินผลไม้นั่นนะ
อืม
พระเจ้าบอก ผู้ชายว่าจะทำงานจน ใช่ไหมเหงื่อต่างหน้า
อืม
แล้วก็จะกลับกลายเป็นดินไป
อืม
ส่วนผู้หญิงพระเจ้าสาปว่าอะไร พงพันธุ์ของงูใช่ไหมพระเจ้าพูดกับงู พงพันธุ์ของงูกับพงพันธุ์ของผู้หญิงจะเป็นศัตรูกัน ไอ้คำว่าพงพันธุ์เนี่ยภาษาฮีบรูคำว่าเมล็ด เมล็ดพันธุ์
อืม
เมล็ดพันธุ์ของหญิง ทีนี้ตอนนั้นอาดัมกับเอวาเนี่ย ยังไม่ได้มีลูกเลยครับ
อืม
แสดงว่า เมล็ดพันธุ์ที่เกิดจากผู้หญิงที่ยังไม่ได้ มีเพศสัมพันธ์เนี่ย คือพระเมสสิยา
อืม
ฉะนั้นในพระคัมภีร์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ยุคนู้นถึงยุคนี้ มีคนเดียวที่เกิดจากผู้หญิง ที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์คือนางมารี
อืม
อ่า และอีกหลายข้อที่พระเยซูต้องทำให้ ให้เป๊ะ เพื่อจะพิสูจน์ครับ ก็อันนี้คือตอบคำถามว่า ทำไมต้องเป็นไม้กางเขน
อืม
ครับผม